สวัสดีครับ พบกับรถมือสองเฮียเอกทรงพลรวมยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เอกจะมาแนะนำนะครับสำหรับสาวก VIGO นะครับห้ามพลาดเลยสำหรับเจ้าคันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นรถหายากอีกหนึ่งคันนะครับ สวยมากสำหรับเจ้าคันนี้บอกได้เลยว่าภายในแต่งเต็มมาก เจ้าของเก่าคือให้ชุดแต่งมาเยอะมาก ก็ราคาก็เป็นกันเองด้วยไม่แพงมากนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เป็น Toyota Hilux VIGO ปี สองพันห้า นะครับ เครื่องยนต์ สองพันเจ็ด นะครับ เกียร์ออโต้เครื่องเบนซินนะครับ ที่สำคัญรถคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของคันนี้กันเลยว่า เขาให้อะไรมาบ้าง ให้ชุดแต่งอะไรมาบ้าง รถสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก็สำหรับ ด้านหน้าตัวรถของเขานะครับ กระจังหน้าของเขาจะให้มาเป็นแบบกระจังหน้าแบบสองชั้นนะครับ ก็กระจังหน้าของเขาจะเป็นกระจังหน้าแบบธรรมดานะครับ ให้ชุดแต่งโครเมียมมานิดหน่อยนะครับอ่า แล้วก็สัญลักษณ์ Toyota ของเขาเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอย่างนี้เลย เป็นแบบโครเมียมนะครับ เห็นชัดเด่นเป็นสง่าอยู่หน้ารถอย่างนี้เลยอ่ะมาดูในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะอย่างนี้นะ อ่าเขาก็ให้ ชุดแต่งในเรื่องของไฟมานะครับ ก็เป็น สีทึบๆหน่อยนะครับ เป็นอาจจะเป็นฟิล์ม อ่าอาจจะเป็นฟิล์มของตัวไฟนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกันชนหน้านะครับ กระจกกันชนหน้าของเขาเขาก็ติดตั้งนะครับ มาเป็นแบบ นี่เลยตัว ตัวนี้นะครับ เป็นแบบโครเมียมแบบทีๆอย่างนี้เลยเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้เลยสวยมากครับ ก็เจ้าของเก่านี้เขาน่าจะแต่งแต่งเพิ่มมาให้นะครับอ่า แล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ บอกได้เลยความไม่ธรรมดาของเขาคือเขาทำระบบเซ็นเซอร์มาให้รอบคันกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบเซ็นเซอร์ของเขานะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวข้างรถกันบ้างนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับอ่าเขาให้กระจกข้างหน้าตัวรถมาให้ด้วยนะครับ ก็สามารถมองเห็นด้านหน้าตัวรถเห็นกันชนหน้าเลยอ่า ก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ เอกบอกได้เลยว่า ถ้ามีกระจกอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ จะได้มองมองเห็นแบบรอบคันเลยนะครับอ่ามาดูในส่วนของล้อนะครับล้อเป็น ล้อกระทะแม็กสีดำอย่างนี้เลยนะครับไซส์ยาง สองหกห้า ขอบ สิบหก นะครับ อืม ตัวนี้เป็นตัวสูงนะครับ ต้องบอกว่าสูงมากเลยสำหรับเจ้าโฟร์วินคันนี้อ่า เขาก็ทำโช้คมาให้แล้วนะครับอ่า มาดูในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะครับ ก็เป็น ชุดกรอบแบบโครเมียมมาให้นะครับอ่าไฟเลี้ยวของเขาอยู่ด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Hilux สองจุดเจ็ด ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ เป็นตัวหนังสือแบบโครเมียมนะครับอ่า ที่สำคัญคันนี้นะครับ เป็นตัวสูงนะครับ เขาจะติดตั้งบันไดข้างมาให้มาพร้อมกับกันสาดตรงนี้เลย แล้วก็มือจับมือจับประตูของเขาเนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ให้ชุดแต่งโครเมียมกันรอยขีดข่วนมาให้ด้วยนะครับอ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อเลยนะครับสำหรับ ด้านท้ายของเขาบอกได้เลยว่ารถสีเทาเนี่ยดูแลง่ายมากนะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ สี่คูณสี่ นะครับ เป็นสติกเกอร์โล บอกบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับอ่า สำหรับไฟนะครับ ไฟด้านท้ายของเขาเนี่ย อ่า ที่เอกบอกไปว่าเหมือนเขาจะแต่งเพิ่มเติมมาให้นะครับ เหมือนเขาจะเปลี่ยนมาให้ใหม่ ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นแยกเป็นสามชิ้นนะครับ เป็น ไฟเบรก ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอยหลังนะครับสำหรับไฟ ไฟเลี้ยวกับไฟถอยหลังเนี่ยเขาจะเป็นหลอดไส้มาให้ แต่ไฟเบรกของเขาเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี นะครับอ่า มาพร้อมกับกันชนหลังนะครับ กันชนหลังของเขาเนี่ยก็จะติดตั้งระบบเซ็นเซอร์มาให้ด้วยอ่ะเป็นทั้งกันชน แล้วก็เป็นทั้งบันไดปีนขึ้นกระบะหลังนะครับสำหรับท้ายกระบะของเขาเนี่ยเขาจะมี สัญลักษณ์ Toyota Hilux ตัว G นะครับ Vigo นะครับ เป็นแบบตัวหนังสือแบบโครเมียมเหมือนกันนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามท้ายกระบะอย่างนี้เลย มือจับท้ายกระบะของเขาเนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะครับอืม อ่ากระบะแม็กไลเนอร์มีให้ครบนะครับ มาพร้อมกับนี่เลยที่เอกบอกว่ารถคันนี้ติดแก๊สนะครับ อันนี้ก็เป็นติดตั้งแก๊ส แอล พี จี นะครับ ก็ เหมาะมากสำหรับยุคนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันแพงมากอ่ะ แก๊สก็ช่วยประหยัดในเรื่องของการเดินทางได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ใครที่กำลังมองหารถกระบะนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ เอกต้องแนะนำเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของภายในกันบ้างนะครับมาไปกันเลย สำหรับภายในของเขาเนี่ยดูสะอาดเรียบหรูมากนะครับ เจ้าของเก่าเขาก็แต่งเติม มาให้นะครับ เป็นแบบ ลูกไม้สีน้ำตาลอย่างเงี้ย เป็นชุดแต่งมีให้ครบหมดติดตั้งตั้งแต่ช่องแอร์ ในที่เล่นเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม อ่ะไม่ว่าเป็นเก๊ะเขาก็มีมาให้หมดหัวกงหัวเกียร์ ที่พักพิงไหล่มีมาให้หมดอ่ะ สวยมากภายในนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะปรับมือ เป็นเบาะหนังสีเทาอย่างนี้เลยนะครับ ก็ เบาะใหม่มาก เหมือนไม่มีใครนั่งมาเลย <laughs> สำหรับพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านนะครับ ในตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาจะให้เรื่องของระบบความปลอดภัยมาเป็นแอร์แบ็กในพวงมาลัยด้วยครับ อ่า สัญลักษณ์ โตโยต้า อ่า เด่นเป็นสง่าอย่างนี้เลย สำหรับเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ของเขาเนี่ยจะให้เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ ก็สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี แล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ปกตินะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย นี่ เจ้าของเก่าเขาทำมาให้ดีมากเลยนะครับ อ่า ในส่วนของแอร์เป็นแอร์ manual แบบธรรมดานะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ แล้วก็เป็นเกียร์โฟร์นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อตรงนี้เลย อ่า เขาก็ให้ที่วางแก้วที่วางขวดน้ำมาด้วยนะครับ ที่ใส่ของตรงกลางนี้มาให้เลย มือเบรกเป็นแบบมือดึงนะครับ ที่พิงไหล่มีมาให้ครบมาพร้อมกับที่เก็บของอย่างนี้เลยนะครับ ไฟส่องสว่างในให้โดยโดยสารเนี่ยก็ให้มาสองที่นะครับ เป็นด้านหน้า อ่า เป็นตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตรงกลางตัวรถนะครับ ที่บังแดดมีให้ครบเลย อ่า ที่สำคัญกล้องมองหลังเนี่ยก็มีนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้กล้องมองหลังเขาจะแสดงผลตรงกระจกนี้นะครับ แล้วก็ ระบบเซ็นเซอร์รอบคันของเขาเนี่ย เวลาเราจะถอยชนอะไรเนี่ย เขาจะขึ้นแจ้งเตือนมาให้ในกระจกนี้นะครับ อ่า หรูมากครับภายใน สำหรับกระจกนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ อ่า สำหรับคันนี้เป็นแคปนะครับ ยังเปิด เปิดไม่ได้นะครับ ยังเปิดแคปไม่ได้นะครับ อ่า รถสวยเครื่องเสียงดี แอร์เย็นเจี๊ยบ อ่า เดี๋ยวเรามาสรุปราคากันด้านหน้านะครับ ก็ ใครที่กำลังมองหารถกระบะมือสองนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เอกแนะนำเลยเป็นเจ้า Toyota Hilux Vigo ปี สองพันห้า เครื่องยนต์ สองพันเจ็ด นะครับ สีเทานะครับ เกียร์ออโต้ เครื่องเบนซินคันนี้เลย ก็ราคาก็อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเอกมาได้เลย หรือติดต่อที่เพจทรงพลรวมยนต์ได้เลยครับ Facebook เอกนะครับ ก็เฮียเอกทรงพลรวมยนต์ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด หก เจ็ด สอง สาม สอง นะครับ เดี๋ยวเอกจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหารถกระบะอยู่เอาไว้ใช้งานสักคันนะครับ เอกแนะนำเลย คันนี้นะครับสวยมากอ่า เดี๋ยวก่อนจะไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ ก็สามารถกด กระดิ่งแจ้งเตือนได้เลย เวลาเอก มาทำคลิปลงเนี่ย เขาจะแจ้งเตือนไปให้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอกต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ